รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลาว ดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ ลักษณะภูมิศาสตร์ ในอดีตที่ผ่านมาประเทศลาวมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่ต่อมาภายหลังมาเสียดินแดนบางส่วนให้กับสยาม จนกระทั่งเข้าสู่ยุคปลดปล่อยจากการปกครองของฝรั่งเศส ทำให้ประเทศลาวมีเนื้อที่เหลือเพียง 236,800 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน อันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญถึง 13 สาย เช่น แม่น้ำคาน น้ำงึม น้ำซับ น้ำแบง แม่น้ำที่สำคัญที่สุดของลาว และเป็นแม่น้ำนานาชาติคือ แม่น้ำโขง หรือที่คนลาวเรียกกันว่า แม่น้ำของ ซึ่งบางส่วนของแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของประเทศลาวในแขวงจำปาสัก มีความกว้างถึง 1 กิโลเมตร เกิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ขวางกลางแม่น้ำโขงคือ น้ำตกตะเพ็ง ซึ่งมีความยาวตามลำน้ำเกือบ 10 กิโลเมตร และมีความสูงราว 20 เมตร จากนั้นกระแสน้ำจึงไหลเข้าสู่จังหวัดรึงเตรงในประเทศกัมพูชาต่อไป จากเขตแดนลาวที่มีความยาวทั้งสิ้น 4,500 กิโลเมตร ชายแดนติดต่อกับประเทศไทยมีความยาว 1,730 กิโลเมตร ส่วนใหญ่มีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขตแดนทั้งสองประเทศ มีความยาวทั้งสิ้น 1,400 กิโลเมตร มีเทือกเขาที่สูงที่สุดในประเทศในแขวงเชียงขวาง ยอดเขาหลายแห่งมีความสูงกว่า 2,000 เมตร ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศคือภูเบี้ย มีความสูงประมาณ 2,820 เมตร ลักษณะภูมิอากาศ ประเทศลาวตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น ลักษณะทางภูมิศาสตร์มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคเหนือ ในแขวงพงสาลีที่มีเขตแดนติดต่อกับประเทศจีน ภูมิประเทศส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน และที่ราบสูงอากาศค่อนข้างหนาวถึงหนาวจัด ส่วนทางทิศตะวันออกมีลักษณะเป็นเทือกเขา และที่ราบติดต่อกับประเทศเวียดนาม สำหรับทางตอนใต้สุด มีลักษณะเป็นเทือกเขาติดต่อกับประเทศกัมพูชา ประกอบที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมในทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศลาวมีลักษณะทางภูมิอากาศแบ่งออกได้ 3 ฤดูคือ ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายน ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม ฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคม ศาสนา ประชาชนลาวมากกว่า90%นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท เหมือนกับประชาชนไทย และถือปฏิบัติตามหลักคำสอนอย่างเคร่งครัด อีก 10% ที่เหลือ นับถือศาสนาคริสต์และอิสลาม โดยเฉพาะศาสนาคริสต์ ฝรั่งเศส เจ้าอาณานิคมเข้ามาเผยแพร่ในช่วงที่เข้ามาปกครองประเทศลาว ภาษา ภาษาประจำชาติคือ ภาษาลาว มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาไทยในภาคอีสานของไทย นอกจากนี้ คนลาวบางส่วนยังสามารถใช้ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้ดี สำหรับประชาชนลาวทางตอนเหนือของประเทศ สำเนียงการพูดและความหมายของคำบางคำคล้ายกับภาษาพื้นเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และเลย ทางตอนเหนือของประเทศไทยอีกด้วย ประชากร จากการสำรวจจำนวนประชากรในปีที่ผ่านมา ประเทศลาวมีจำนวนประชากรทั้งหมด 5.6 ล้านคน ประกอบด้วย 3 ชนชาติใหญ่ รวม 68 เผ่า ได้แก่ ลาวลุ่ม หมายถึง ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำโขง คิดเป็น70%ของประชากรทั้งหมด เช่น ไทยลาว ไทยเหนือ ไทยแดง ไทยขาว ผู้ไทย ลาวพวน ไทยลื้อ เป็นต้น ลาวเทิง เป็นกลุ่มชนเผ่าที่อาศัยบนพื้นที่ที่มีความสูงไม่เกิน 1,000 เมตร คิดเป็นประชากร20%ของประเทศ เช่น สีดา บ่าแวะ ละแนด ลาวสูง เป็นประชากรส่วนน้อย อาศัยอยู่บนเทือกเขาสูง ส่วนใหญ่เป็นชาวม้งและเผ่าอื่นๆ เช่น มูเซอ ก่อ กุย เป็นต้น การแต่งกายของคนลาว ผู้หญิงนิยมเกล้าผม นุ่งผ้าซิ่น และมีสไบเฉียงพาดไหล่ ผู้ชายแต่งกายเช่นเดียวกับคนไทยในภาคอีสาน ส่วนชาวเขาเผ่าต่างๆ นิยมแต่งกายตามประเพณีของเผ่า ระบบเงินตรา สกุลเงินของประเทศลาวคือกีบ สำหรับเงินกีบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศลาวส่วนใหญ่ จะแบ่งออกเป็นใบละ 1,000 กีบ 2,000 กีบ 5,000 กีบ 10,000 กีบ และ 20,000 กีบ ไม่มีจำนวนเงินในลักษณะเหรียญหรือกษาปณ์ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกจำปา หรือคนไทยเรียกว่า ดอกลั่นทม เป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ประเทศไทยและประเทศลาวได้มีความสัมพันธ์กันเรื่อยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการเปิดประตูสู่อาเซียน นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยและประเทศลาวจะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ประเพณี ภาษา และอีกมากมายร่วมกัน สบายดี